โปรเน็ต10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ200 บาท มีรหัสในการสมัครออกมาแล้วนะครับ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องมิสเตอร์ฟานนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปกันก่อนหน้าว่าถ้ามีรหัสของโปร10 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ200 บาท มีรหัสสำหรับกดเองได้เมื่อไหร่ จะรีบเอามาแจ้งให้ทราบวันนี้ก็มีมาแล้วนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่รหัสใหม่หรอก มันคือรหัสเดิมของโปร4 เมกกับโปร2 เมกนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าคุณสมัครใน 5 วันนี้ โปรนี้มาระยะสั้นหน่อยนะครับ มาแค่ 5 วัน เป็นราคาพิเศษ 5 วันนี้ ถ้าคุณสมัครใน 5 วันนี้ เขาจะ up speed ให้คุณจาก2 เมกขึ้นไปเป็น4 เมกในราคา 150 บาท จาก4 เมกขึ้นไปเป็น 10 เมกในราคา 200 บาทเท่าเดิม แล้วมันก็ไม่ได้ว่าคุณสมัครเดือนนี้เสร็จเดือนหน้าจะเป็นราคาเดิมนะ ถ้าคุณสมัครภายใน 5 วันนี้ อีก 5 เดือนที่เหลือคุณก็จ่ายเดือนละ200 บาทเท่าเดิม ได้เน็ต10 เมกเท่าเดิมตลอด แล้วก็ได้ทั้งลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ และลูกค้าที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ได้ 2 อย่างเลย จะย้ายค่ายมาก็ได้ แต่ว่าคุณต้องทำเรื่องเร็วนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าโปรมาแค่ 5 วัน แต่ถ้าเปิดเบอร์ใหม่อันนี้ง่ายเลย วิธีในการสมัครก็เหมือนเดิมเลย ถ้าคุณเปิดเบอร์ใหม่ก็ไปซื้อซิมอะไรก็ได้ของวันทูคอลนะครับ ให้เป็น AIS ระบบเติมเงินได้หมดทุกซิมเลย ไม่ว่าจะเป็น C ซิม Super Social One SIM อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ที่เราแนะนำบ่อยๆ ก็คือจะเป็น Super Social เนาะ เพราะว่ามันได้โทรฟรีในเครือข่าย พอคุณได้เบอร์มาเสร็จคุณก็ไปลงทะเบียนเปิดเบอร์ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เติมเงินเข้าไปตามโปรที่คุณจะสมัคร ถ้าเป็นโปร4 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดตัวนี้เดือนละ 150 บาท พอเติมเงินเสร็จคุณก็กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมโทรออก ส่วนถ้าเป็นโปร10 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดตัวนี้เดือนละ 200 บาท คุณเติมเงินเข้าไปเรียบร้อย คุณก็ไปกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน968สี่เหลี่ยมโทรออก จะสังเกตได้ว่ามันคือรหัสโปร2เมกกับโปร4เมกตัวเดิมนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกก็ up speed ให้คุณไงในช่วง 5 วันนี้พอ get เนาะ แล้วก็อีก 2 ตัวที่จะมีอัปเดตมาให้ก็คือโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายกับโปรโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย 2 ตัวเนี้ยราคาเดิมอยู่ แต่ถ้าคุณสมัครใน 5 วันนี้ period ในการใช้อะจากเดิมมันจะ 3 เดือนใช่ไหม period ในการใช้มันจะขยายขึ้นมาเป็น 6 เดือน รหัสในการสมัครของโปรโทรฟรีไม่อั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเครือข่ายหรือนอกเครือข่ายก็ยังเป็นรหัสตัวเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการใช้งานมันจะเพิ่มขึ้นอีกเท่านึง ตัวแรกเลยก็เป็นตัวโปรโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายเดือนละ 50 บาทนะครับ แต่ก็อย่างที่เราเคยบอกไว้ในหลายคลิปก่อนหน้า ถ้าคุณต้องการแค่โทรฟรีในเครือข่าย คุณใช้ซิม Super Social มาสมัครก็ได้ มันได้โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปใช้ซิมอื่นมาสมัคร แล้วต้องการจะได้โทรฟรีในเครือข่ายด้วย ก็มาเติมเงินเข้าไป 50 บาทนะครับ แล้วก็มากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9187สี่เหลี่ยมโทรออก อีกตัวหนึ่งก็คือโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้เดือนละ 59 บาทนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ 6 เดือน พอเติมเงินเข้าไป 59 บาทเสร็จ คุณก็กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9184สี่เหลี่ยมโทรออก 5 วันนี้ขอใช้แค่ 4 รหัสนี้นะครับ รหัสเก่ารหัสเดิมที่เป็น 10 เมกเดือนละ300 4 เมกเดือนละ200อะไร ยังไม่ต้องใช้นะครับ ใช้แค่ 4 ตัวนี้พอเนาะ 5 วันนี้ขอแค่ 4 ตัวนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆ ส่วนว่าพ้นจากวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ไปเขาจะต่อราคานี้ให้อีกหรือเปล่า ผมจะมาอัปเดตให้ใต้คลิปนี้ แต่ถ้าไม่ต่อให้คุณก็สามารถจะใช้รหัสตัวเดิมได้ราคาเดิมได้อยู่ หรือให้ง่ายที่สุดคุณก็เข้าไปดูอัปเดตในเว็บไซต์ mrfan.com ก็ได้นะครับ เว็บไซต์ของช่องเราผมจะมีอัปเดตไว้ให้อยู่แล้ว อย่างโปรเนี้ยผมก็จะไว้ให้แถวบนสุดเลยเป็นราคาพิเศษ 4 ช่องนะครับ ส่วนในแถบข้างล่าง 3 แถบ 5 วันนี้ก็ ignore ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจมัน ใช้แค่แถบบนสุดเท่านั้นนะครับที่ผมเขียนไว้ว่าเป็นราคาพิเศษนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ของ AIS เขาจะมีประกันโควิดให้กับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ทุกเบอร์นะ วิธีการรับสิทธิ์ก็ง่ายๆเลยพอคุณลงทะเบียนอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็มากดรหัสดอกจัน777ดอกจัน951สี่เหลี่ยมโทรออกแค่นี้เองก็ได้รับสิทธิ์ประกันโควิดไปใช้ฟรีๆแล้วมันเป็นประกันโควิดอ่ะมูลค่าคุ้มครองอยู่ที่ 100,000 บาทอ่ะระยะเวลา 45 วันอ่ะแล้วประกันตัวนี้มันให้ฟรีเลยนะแค่คุณกดรับสิทธิ์แค่นั้นเองใครก็ได้ที่เป็นลูกค้าของ AIS เขามีประกันตัวนี้ให้อยู่แล้วนะครับ ใครเปิดเบอร์ใหม่อะไรยังไงก็อย่าลืมกดรับสิทธิ์กันละกันมันเป็นสิทธิพิเศษที่คุณจะได้ไปฟรีๆอยู่แล้ว รักษาสิทธิ์กันนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้หน่อยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเราเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลาตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ